บางคนถามว่าทำไมชีวิตเหมือนเดิมทำไมยังเจอสิ่งเดิมๆทั้งที่เราอ่ะไม่ตอบโต้อะไรนะเดี๋ยวมีมีคำถามหนึ่งนะคะ เราไม่ตอบโต้ทางพฤติกรรมอ่ะ แต่เรารู้สึกไปกับมัน ทำไมอ้อยถึงบอกอย่างนั้นเพราะถ้าคุณไม่รู้สึกคุณไม่ถามอ้อยหรอก คุณไม่ถามอ้อยด้วยประโยคพวกนี้นึกออกไหม อ่าคุณจะส่งออกอ่าคำพูดแบบใหม่ข้อความแบบใหม่ที่มันเราสามารถที่จะรู้ได้เลยอะ ว่าจริงๆคุณตอบโต้ทางความรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยนะคะ อ่าฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ อย่างที่อ้อยบอกคุณเลือกนะคุณเลือกบางคนบอกว่าพี่ไม่ได้เลือกเป็นผู้เล่นนะพี่อยากเป็นผู้ดู แต่ทุกวันพี่ยังเล่นอยู่พี่ไม่รู้ว่าพี่กำลังเล่นอยู่ นะพี่กำลังโฟกัสสิ่งเดิมอยู่พี่กำลังให้พลังงานกับเรื่องเดิมอยู่นั่นคือพี่เล่นอยู่พี่เป็นผู้เล่นอยู่นะคะอ่านะคะ แล้วพี่ยังฉายภาพเดิมๆอยู่ ฉายภาพเดิมๆคือคุณกำลังใช้พลังของความคิดของคุณสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา กำลังสมมุติมันขึ้นมาอีกแล้วในโลกสมมุติใบนี้กำลังสมมุติเรื่องเดิมขึ้นมานะคะแล้วก็ใส่พลังขยายผลมันเข้าไปนะนะคะ ถ้าคุณโฟกัสนะคะเรื่องเดิมสิ่งเดิมนะจิตของคุณก็ยังอยู่กับสิ่งนั้นถูกไหมนะคะ ความสามารถของทุกทุกคนเนี่ยที่อยากจะให้พัฒนาได้เนี่ยก็คือว่าว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมองสิ่งเดิมๆ เห็นสิ่งเดิมๆมองผู้คนเดิมๆเรื่องเดิมๆที่เราพบเจอเนี่ยในชีวิตประจำวัน ให้มันเป็นความเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองนะคะคำถามก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราเห็นสมมติเห็นแฟนเห็นเพื่อนเห็นใครก็ตามอ่ะที่แบบว่า เอ่อทำสิ่งเดิมที่เราไม่ชอบ นะพอเห็นปุ๊บเราฉายภาพนั้นออกไปเลย มันทำสิ่งนี้อีกละมันทำแบบนี้อีกแล้วทำไมมันถึงทำแบบนี้เห็นไหม เนี่ยคุณกำลังเขาเรียกอะไรนะ มองไปที่ความเสื่อม นึกออกไหมคะคุณไม่เห็นการพัฒนาหรือว่าคุณไม่มีมุมมองในการมองสิ่งเดิมๆในรูปแบบใหม่ ในความรู้สึกใหม่ เราไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเพราะว่า ความคิดของเราอารมณ์ของเราความรู้สึกของเราเนี่ยคือเราฉายภาพไปที่ความจริงตรงหน้าที่มันเกิดขึ้น นะคะฉะนั้นนะคะ ผู้คนเหตุการณ์นะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จึงเกิดขึ้นซ้ำๆนะมันเกิดขึ้นซ้ำๆเพราะอะไรเพราะว่าเราฉายภาพเดิมออกไปเรารู้สึกแบบเดิมเรามีมุมมองกับเรื่องนั้นแบบเดิมแล้วมันเป็นความเสื่อม นะใช้เรื่องของความเจริญนะกับความเสื่อมก็แล้วกันเข้าใจง่ายๆเนาะนะคะอ่า